เลิกงานแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้วันนี้หิมะลง ขาวไปหมด เอ้ยเนาะ ลื่นก็ลื่น เดินก็ลำบาก เออ ลมก็แรง หิมะก็ตกเออ เออลมแรงแค่นอนหนาว มองไม่เห็นอะไรเลย จะเดินลงไปที่หารถ นี่แหละทาง กลัวจะเดินลงเนินก็ กลัวลื่นนะเนี่ย อยู่ต่างประเทศไม่ใช่สบายเด้อ หิมะขนาดนี้ หนาวขนาดนี้ยังไม่ถึงบ้านเลย ยังเพิ่งจะทำงานเสร็จ จะถึงแล้ว อืม ดูดิรอยเดิน เดินหิมะ Jag ska klicka den där eh, bilden till min, till min, till min syskon. De tycker jag kommer bo i Sverige, de tycker jag är jättebra. Bra liv.
Och så får du det här istället.
<laughs> Precis. De ska se vad hur jobbigt och kämpigt, eller hur? <laughs> Åh, det här är min bil. Ser det snö på. หิมะก็จะประมาณนี้แหละ เปิดรถก่อน ไปที่กวาดหิมะไม่อยู่ทางนี้ อ๋อที่กวาดหิมะก่อน จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ ก็จะกวาดเอารถประมาณนี้ กวาดเอารถพี่น้องเอ้ย กวาดออกจากหน้ารถ หิมะก็ประมาณนี้แหละเต็มรถ เฮ้ย ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยหน้านี้ รถก็เนี่ยเพิ่งจะเปิด เอาหิมะหมด กลับแล้วพี่น้องนั่งแล้วนั่งในรถแล้วอุ้ยหนาว Så. Så. คุยคุยกันนะพี่น้องเด้อ